การตีความของดร.ณัฐวุฒิวงศ์เนียมนักกฎหมายมหาชนก็ให้ความเห็นกับเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลในเรื่องนี้นะคะ บอกว่าการตีความของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยถึงวิธีการในการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ สอดคล้องกับอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญว่านี่เป็นอำนาจของประชาชนโดยตรงค่ะโดยรัฐธรรมนูญและอักษรนั้นแก้ไขยากแล้วก็อาจารย์ก็อธิบายว่าคือมันต้องแยกกัน ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย มันจะมีแบบแก้ไขรายมาตรากับการแก้ไข ฉบับทั้งฉบับคือออกฉบับใหม่นะคะ หนึ่งคือแก้แบบรายมาตราสองคือทำฉบับใหม่ นะคะซึ่งการแก้ไขรายมาตราเนี่ยศาลก็ตีความว่ารัฐสภาทำได้เลยนะคะสามารถแก้ไขรายมาตราได้แต่ถ้าออกแบบฉบับใหม่อันเนี้ยต้องจัดทำออกการออกเสียงประชามติอีกหนึ่งเรื่องสำคัญค่ะ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกในหมวดสิบห้าไปเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ซึ่งอันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้มีสสรเนี่ยนะคะในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกหมวดสิบห้าไปเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ออกแบบให้มีสสรมาจากการเลือกตั้ง ตรงนี้ศาลชี้ชัดเลยว่าไม่สามารถทำได้ ศาลตีความข้อกฎหมายว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงค่ะหมายความว่าห้ามจัดให้มีสสรโดยการเลือกตั้งสสรเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อธิบายง่ายๆก็คือว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนไม่สามารถทำได้ไม่ว่าจะโดยเทคนิคใดๆหากจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่วิธีการเดียวก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกแล้วก็นำไปสู่การทำประชามติโดยสอบถามประชาชนเจ้าของอำนาจก่อนอันนี้ถือเป็นเงื่อนไขบังคับที่ศาลตีความ หากจะดันทุลังให้มีสสรมาจากการเลือกตั้งอีกอันนี้ขัดรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนเพราะศาลตีความขยายข้อกฎหมายและแนวทางในการบังคับใช้กฎหมายค่ะซึ่งกรณีที่ คุณณัฐวุฒิเรืองปัญเอ่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะหรือว่าคุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนที่เคยแถลงกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็การให้มีสสรเนี่ยว่าจะใช้วิธีการใช้ช่องทางในการ เร่งรีบเสนอร่างแก้ไขมาตราสองห้าหกโดยจะใช้เทคนิคสอดไส้ร่างแก้ไขเพื่อให้สสรเอ่อเพื่อให้มีสสรโดยยืมมือใช้อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติเป็นเครื่องมือย่อมไม่สามารถกระทำได้เช่นเดียวกันเพราะว่าจะถือว่าขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ การย้อนกลับไปใช้โมเดลสสรปีสามเก้าในการจัดทำรัฐธรรมนูญปีสี่สิบก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ในการยกเลิกรัฐธรรมนูญปีหกสิบเพราะว่าได้สร้างกับดักไว้ในการแก้ไขในหมวดสิบห้ามาตราสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยนะคะนั่นหมายความว่า ในข้อตกลงแลกโหวตหรือว่า เอ็ม โอ เอ ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน เมื่อศาลมีคำวินิจฉัยแบบนี้ก็น่าจะทำให้ข้อตกลงในข้อสองและก็ข้อสามตกไปด้วยด้วยผลทางกฎหมายก็บ่งชี้ชัดว่าข้อตกลง เอ็ม โอ เอ ระหว่างสองพรรคนั้นขัดกับรัฐธรรมนูญและไม่อาจจะทำได้ ถึงแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะมีคำสั่งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมานะคะเพื่อที่จะแบบดูแล้วเหมือนกับโอ้อันนี้เรารักษาสัญญานะแต่อาจารย์มองว่านี่อาจจะเป็นเพียงแค่การที่พรรคภูมิใจไทยเอาใจพรรคประชาชนเท่านั้นค่ะเพราะจริงๆแล้วในการจัดทำประชามติต้องเป็นอำนาจและขั้นตอนดำเนินการทุกอย่างโดยกกต.ไม่ได้เป็นอำนาจของพรรคการเมืองแล้วก็เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนของประเทศปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำน่าจะเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากกว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นจึงตีความว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้สะเทือนการเมืองแล้วก็ถือเป็นการดับฝันพรรคประชาชนในการจัดให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้งจากภาคประชาชนนะคะนี่เป็นการตีความของอาจารย์ ณัฐวุฒิ วงศ์เนียมนะคะนักกฎหมายมหาชนที่เวลามีประเด็นในเรื่องของกฎหมายมหาชนก็มักจะออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้ ข้อมูลกับประชาชนกันอยู่เป็นระยะระยะนะคะ นักวิเคราะห์การเมืองส่วนหนึ่งก็เลยมองว่านี่ถือเป็นการเสียเหลี่ยมทางการเมืองของพรรคประชาชนหรือไม่ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นไปตามเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ เนี่ยมันทำไม่ได้อย่างที่พรรคประชาชนต้องการอย่างแน่นอนนะคะก็เลย ก็เลยมีการมองว่าเอ๊ะถ้าถ้าต้องการจะได้สสรจริงๆก็มีคนวิเคราะห์เอาไว้ว่าถ้าเลือกตั้งไม่ได้เลือกตั้งทางตรงไม่ได้ การจะได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสองกรณีนะคะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการไปเลือกไขว้แบบสวไหมนะคะหรือสองการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาทำหน้าที่เช่นเดียวกับคล้ายๆกับเรื่องของเอ่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งเป็นผู้สรรหาอันเนี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่มันก็ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์และความต้องการของพรรคประชาชน แน่ๆเพราะพรรคประชาชนต้องการให้เกิดการเลือกตั้งเลยนะคะแต่ในทางออกในเรื่องของสสรถ้าตามคำวินิจฉัยของศาลอันนั้นมันทำไม่ได้อยู่แล้วเขาจึงมองว่าถ้าถ้าจะทำจริงๆมันน่าจะมีแนวทางประมาณ สองแนวทางนี้และถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเขาเลยมองว่าอันเนี้ยมันน่าจะเข้าทางพรรคภูมิใจไทย กับวิธีการเหล่านี้นะคะแล้วก็อาจจะพูดได้ว่าภูมิใจไทยก็อาจจะบอกว่านี่ฉันทำตาม เอ็ม โอ เอ ที่ตกลงกับเธอแล้วนะแต่กฎหมายมันไม่เปิดช่องให้ทำได้ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เขาเลยบอกว่าโอ้นี่ถ้าทางพรรคประชาชนเสียเหลี่ยมไปแล้วนะคะเสียเหลี่ยมภูมิใจไทยไปหนึ่งดอกแล้วนะคะก็ต้อง ต้องรอดูว่าพรรคประชาชนจะตั้งหลักกับเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่ามีคำวินิจฉัยของศาลออกมาอย่างชัดเจน